สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charisma 456 Channel นะคะ และนี่ก็เป็นการทำนายพยากรณ์พลังงานของดวงดาวประจำเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะ ก็อาจจะมาช้าไปสักนิดนึงนะคะ เดือนนี้แต่ว่าหวังว่าจะไม่ช้าจนเกินไปสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะเราจะมีดาวย้ายทั้งหมดด้วยกัน 4 ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพุธนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เขาจะเดินเร็วนิดนึงนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเดินวิปริตค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการย้ายของดาวพุธนะคะถึง 2 ครั้งด้วยกัน และดาวแต่ละดวงนะคะ เมื่อย้ายแล้วเนี่ยนะคะ จะส่งผลส่งอิทธิพลหรือว่าส่งพลังงานทางด้านใดนะคะ ให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังติดตามชมกันได้เลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายนั่นก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าบ้านการเงินแล้วก็บริวารนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 18 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเขา นอกจากจะเป็นเจ้าบ้านการเงินแล้วก็บริวารของชาวพฤษภแล้วนะคะ ตัวตนของดาวพุธเนี่ยยังเป็นดาวแห่งการสื่อสารการพูดนะคะ การเจรจาการขายด้วยนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการขายออนไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวแห่งการสื่อสารเข้ามาประจำตำแหน่งตัวตน ช่วงนี้คุณอาจจะชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อยหรือว่าได้พบปะผู้คนมากมายนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ชาวพฤษภเนี่ยจะถูกโฉลกกับการเดินทาง การสื่อสารพบปะผู้คนนะคะ และที่มาของการเงินของคุณเนี่ยก็คือการสื่อสารพูดคุยออนไลน์ การเดินทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นดาวการเงินนะคะ และดาวพุธก็ยังเป็นเจ้าบ้าน บริวารของคุณด้วยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยิ่งขยันนะคะ ยิ่งขยันทำงาน ขยันไปเจอผู้คนนะคะ หรือว่ายิ่งขยันขายเนี่ยนะคะ เงินก็จะยิ่งเข้า บอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการในช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องทำมันด้วยตัวเองค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ และการพึ่งพาตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีพลังงานเยอะกระฉับกระเฉง รู้สึกอ่อนวัย เนื่องจากว่าได้รับพลังงานจากบริวารนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าบ้านบริวารของคุณนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าบ้านครอบครัวค่ะ ของชาวพฤษภนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ ถ้าพูดถึงดาวอาทิตย์นะคะ เราจะนึกถึงความโดดเด่น ความเป็นผู้นำนะคะ ความเด็ดขาด แล้วก็ความมีสามารถความเก่งนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์พลังงานแห่งความโดดเด่น โคจรเข้ามาสู่ตำแหน่งการเงิน แบบนี้ก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้การเงินของคุณนะคะ โดดเด่นมากๆเลย อาจมีรายได้หลายทาง การงานเกิดความมั่นคงมากขึ้น เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลยก็ว่าได้นะ นอกจากนี้ดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นดาวประจำบ้านครอบครัวของคุณอีกด้วย เมื่อเข้ามาอยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะ ก็จะมี2ความหมาย จะแปลได้ว่า 1. คุณอาจจะได้บ้านรถที่ดินหรือว่าทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามรดกจากครอบครัวคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ เช่น ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีการวางแผนว่าจะซื้อบ้านคอนโดรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะเกิดความมั่นคงมากพอที่จะซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนในครอบครัวเนี่ยนะคะ อาจมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินนะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือเรื่องเงินกับคุณนั่นเอง เราไปต่อกันที่ดาวต่อไปค่ะ ดาวดวงต่อไปที่จะย้ายอีกครั้งนะคะ ก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธจะย้ายอีกครั้งเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการพูดการสื่อสารการเดินทางออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ ดาวพุธยังเป็นเจ้าบ้านการเงินและบริวารของคุณด้วยค่ะ เมื่อดาวพุธย้ายอีกครั้งเข้าสู่ตำแหน่งการเงิน ช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าคุณจะหาเงินได้ง่าย หาเงินได้เก่ง หาเงินได้เยอะนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าช่วงนี้ดาวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำตามพลังงานดาวนะคะ นั่นก็คือ คุณควรจะออกไปพบปะผู้คนเยอะๆ สื่อสารเยอะๆ พูดเยอะๆเข้าไว้ หรือว่าเดินทางเยอะๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครทำงานที่เกี่ยวกับการเซลล์ ขายของออนไลน์ การพูดนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้เยอะๆนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าเงินจะเข้ารัวๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ดาวพุธเนี่ยเดินเร็วกว่าปกติค่ะ เพราะฉะนั้น พลังงานนี้นะคะ ก็จะอยู่ไม่นานนะคะ อยู่ถึงวันที่ 18 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ จะให้เรียกว่าช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักก็ว่าได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณก็อาจจะเกิดปิ๊งไอเดียใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ช่วงนี้คุณจะคิดไอเดียการทำธุรกิจหรือว่าการหารายได้เสริมใหม่ๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดได้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบนะคะ ก็ให้ลงมือทำทันทีค่ะ ก็อาจจะมีรายได้เข้ามาสนับสนุนคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าบ้านคู่ครองนะคะ และเจ้าบ้านความเสียหายของชาวลัคนาพฤษภนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ เมื่อดาวอังคารโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ครอบครัวของชาวพฤษภแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลพลังงานของความขยันขันแข็ง ความลุยนะคะ ความมีพลังงานเหลือล้นนะคะ ช่วงนี้นะคะก็คุณและคนในครอบครัวเนี่ยจะช่วยทำมาหากินกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นดาวอังคารนั้นนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อน ความใช้อารมณ์เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าข้อเสียของดาวอังคารนั่นก็คือความ ใจร้อนมุทะลุนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ พร้อมลุยไม่สนกฎเกณฑ์ เลยทำให้ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนในครอบครัวช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่แต่งงานกันแล้ว หรือว่ามีสามีภรรยากันแล้ว หรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ ความรักของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้น มีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการซื้อทรัพย์สินบางอย่าง ด้วยกันนะคะ เช่นบ้านรถที่ดิน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของมีค่านะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย เรื่องเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะใช้เวลากับครอบครัวมากเป็นพิเศษ หรือมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องจัดการในครอบครัวนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าช่วงนี้คุณจะมีเรื่องวุ่นวายนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้น หรือว่ามีปัญหาที่จะต้องจัดการให้กับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำบ้านความเสียหายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะกับครอบครัวของคุณค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้นะคะ ก็คือดาวศุกร์นั่นเองค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำบ้าน ตัวตนและอุปสรรคของชาวพฤษภนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามาย้ำเตือนในวันเดียวกันและในตำแหน่งครอบครัวนะคะ โดยทั่วไปดาวศุกร์เนี่ยจะเป็นพลังงานของเรื่องความรักและการเงินค่ะ แต่สำหรับชาวพฤษภดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวประจำบ้านตัวตนและอุปสรรคนะคะ เลยทำนายได้ว่าช่วงนี้คุณจะมีเรื่องให้ต้องวุ่นวายปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวหรือว่าอะไรบางอย่างในครอบครัวแน่นอนนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้คือสติและเหตุผลนะคะ ให้คิดเสมอว่าการใช้อารมณ์ไม่เคยแก้ปัญหาได้และไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะ แต่คำว่าครอบครัวในที่นี้ยังหมายถึงความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะ อาจจะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างจากครอบครัวของคุณ หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่จะเกิดความมั่นคงขึ้น จนเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้นะคะ สรุปนะคะ เดือนนี้ชาวพฤษภเนี่ยการเงินนะคะ มีพลังงานและมีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากๆนะคะ เคล็ดลับคือการทำตามพลังงานของดาวพุธนะคะ ดาวประจำบ้านการเงินของคุณนะคะ พยายามพูดคุยสื่อสารเดินทางพบปะผู้คนนะคะ จะส่งเสริมเรื่องการเงินให้ดีมากๆเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ อาจจะหวังพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ใน กับคนในครอบครัวค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปนะคะ โดยรวมการวิเคราะห์ดวงดาวประจำเดือนนี้นะคะ หวังว่านะคะ ชาจะทำนายแล้วก็วิเคราะห์ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ละเอียดพอประมาณนะคะ แต่ถ้าจะให้ละเอียดแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเนี่ยนะคะ ก็ อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าชาเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะคะ เกิดวันเดือนปีแล้วก็เวลาอะไรนะคะ แต่มีช่องทางนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถไป ตรวจดวงตัวเองนะคะ หรือว่าดูดวงตัวเองแบบละเอียดเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณเลยนะคะ โดยเข้าไปที่ LINE แอดนะคะ ZINZAE นะคะ นั่นก็คือซินแสนั่นเองนะคะ แอดซินแส ZINZAE นะคะ แล้วก็กดผูกดวงค่ะ เมื่อคุณกดผูกดวงเนี่ยนะคะ คุณจะต้องใส่รายละเอียด วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิดสถานที่เกิดค่ะ แล้วคุณก็จะได้นะคะ ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ และก็อย่าลืมใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยนะคะ นานาทีนะคะ หรือว่า NANAT นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ดูดวงฟรี 30 วันไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่โค้ดเนี่ยนะคะ คุณจะใช้โปรแกรมเนี้ยแบบไม่เสียเงินได้เพียง 7 วันเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปใช้บริการดูนะคะ แบบฟรีไม่เสียเงินนะคะ 30 วัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปใช้บริการแอปพลิเคชันนี้นะคะ ใช้โปรแกรมนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ติดอยู่นะคะ ยังต้องการได้รับคำปรึกษาส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดต่อชามาที่ LINE ส่วนตัวได้เลยนะคะ จาก LINE ID ที่ขึ้นไว้ บนหน้าจอนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ เดือนนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย ให้มีความสุขจิตใจแจ่มใสแล้วเจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ